รอยจะร่องรอยไม่ใช่ของเรา พอดีเราเห็นเห็ดดอง ร่องรอยของเซียนเห็ดนี่เลยจ้า เซียนเห็ดเขาก็จะเก็บเอาแต่ดอกสวยๆสวยเลือกได้ แต่เราก็ดีใจนะเรามาเราก็ได้เห็ดตลอดเลยจ้ะนี่รอยเขาตัดปะ แต่เราก็มองหาว่าเราเห็นเห็ดอยู่นะ เพื่อนๆนี่ เขาคงคิดแหละ คนนี้มันดอกเล็กมันก็เอาไปหมดเลย <laughs> มาจ้ะทุกคน เขาจะเก็บเห็ดแต่ดอกใหญ่ๆกันเนี่ยเราเอาดอกแบบนี้จ้ะ แบบนี้อร่อย บอกลุงฝรั่งว่ามาแป๊บเดียว อุ้ยมีเสียงคน เราก็จะได้แบบนี้แหละ ถูกแล้ว <laughs> นี่ นี่ นี่นี่นี่หลายดอกอยู่ นั่น แล้วก็นู่น นะจ๊ะ ดอกมันไม่ใหญ่มากไม่เล็ก ไม่เล็กจนเกินไป นี่จ้ะ แบบนี้แมงไม่มีเลย นี่อีกดอก โอ้ย ก็ไป เรา เราเก็บเห็ดวันนี้เราได้ลูกเห็ดล้วนๆนะ นี่จ้ะ ถ้าเป็นป่าเราเองนะแบบนี้เราทิ้งไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาเอานี่นี่เล็กเกิน ที่เราทิ้งไว้วันนั้นเขาก็เอาไปแล้ว มีอีกไหมจ้า เอาแค่นี้จ้ะได้ลูกๆมาแค่นี้ เราก็เลาะของเราแบบนี้เลย เพราะดอกใหญ่เขาเอาไปแล้วจ้ะก็มาได้แต่ดอกแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ดีอยู่ นี่ดอกจ้ะ เพื่อน นี่ เดี๋ยว ตัด ตัดไว้เลย นี่จ้ะ มีอีกไหม อะไรสไตล์ เพื่อนตาลายเว้ย นี่จ้ะเก็บตามหลังพอได้กุ๊บกุ๊บ มาเลยมาเลยมาเลย หัวหักก็ไม่เป็นไรไม่รู้ใครทำหัก เอาไปเอาไป นี่จ้ะ เอาไป หัวหักก็ไม่เป็นไร เจออีกเจออีกตรงนี้จ้ะทุกคนนี่ โอ้ย ดอกนี้ อ๋อ เพื่อน เพิ่งได้เนี่ยเข้ามาในป่าเนี่ยเพิ่งจะได้ดอกเนี่ย เนี่ยจ้ะ ดอกที่แบบพอเรียกว่าเห็ดหน่อยจ้ะ โอ้ยดูจ้ะทุกคนได้ยินเสียงยุงไหมจ๊ะ เขาคงได้แต่ดอกแบบนี้จ้ะ หนำใจจริง เห็ดลุ่นเห็ดเห็ดกระโดด นี่จ้ะ ทุกคน ได้นะ มีตรงไหนอีก นู่นเห็นเห็นไหมเพื่อนนู่นเพื่อนเห็นไหม ให้ดูนู่นสองดอกสองดอก ไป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  โอ้ย มันจะสองดอกไง ตรงนี้อีกค่ะเพื่อนๆนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย มันกรีดไม่ได้เดี๋ยวจะมาคนเดียว เพื่อนตรงนี้โอ้โหดอกนี้งามมากเลยอะ งามงาม งามอย่างนี้ดอกนี้จ้ะเพื่อนๆดูดิ โอ้โหงามมากเลยดูสิเนี่ย ไร้ที่ติอ่ะมา จัดการ นี่จ้ะ โอเคเลยนะ นี่ดอกจ้ะ ดอกนี้ก็งามจ้ะเอ็นแล้วด้วยเกือบไปแล้ว นี่ เพื่อนดู ดูสิ สองดอก อยู่ใกล้กันหมดสามดอกเลยจ้ะ งามจริงๆเพื่อนๆดูสิโอ้แม่เจ้า โอ้ ต้องรีบแล้วมีคนมา นี่นี่อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆนี่อีก สามดอกเลยเพื่อนๆ เห็นอยู่นี้เนี่ยดอกนะ เนี่ยเพื่อนๆสองดอกเลย นะลุ้นกับเราหน่อย นี่ อีกดอก นี่จ้ะ ได้เลยสองดอก นี่จ้ะ เขามาตัดไปแล้วกระจุยกระจายเลย แต่ดอกนี้เขาคงไม่เอา มา โอ้ยถุงมือนี้มันไม่ค่อยทนเลยจ้ะ ได้ดอกหนึ่ง หลงเขาเลย นี่เห็ดอะไรเนี่ย โอ้นึกว่าเห็ดเหลือง <laughs> ฝันไปอีกแล้วเรา ลอยปีบนเลยจ้ะ โอ้ย เสียดายจังไปโดนดอกน้อยขอโทษขอโทษ รีบเก็บมีเวลาครึ่งชั่วโมง ต้องกลับบ้านแล้ว มาจ้ะทุกคน ครึ่งชั่วโมงเก็บให้ได้สักสิบดอก <laughs> งามเลย อันนี้มันก็เห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะ นี่ มันใช่เลย มาจ้ะนี่เพื่อนๆนี่ดอก นั่งลงจะเห็น ตรงไหนอีก นี่ใกล้ๆกันนี่สามดอกเลยถ่ายรูปก่อน สวยๆน่ากิน น่าจะ เหมือนเห็นละเนี่ยน่าจะใช่ละ หลงหลง ลงสายตา ตีเลย เพราะว่าหนอนมันเยอะนะป่าเนี้ยหนอนหนอนเยอะมาก นี่น่าเขาน่าจะเหยียบไปได้ เหยียบเห็ดเละเลย มองหานะจ๊ะ นี่ไงเพื่อนๆ กำลังกินเลยได้ดอกเนี้ย จ้ะ ดอกสวยเลย นู่นนู่นนี่นู่นนี่อุ้ยหลายดอกอยู่ ไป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 เดินไปเอา มาจ้ะ เดินไปเอาสิเธอ เอ้ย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 เดี๋ยวหาที่วางถุงก่อน นี่วางถุงแล้วจ้า แล้วก็เอาเห็ดจ้ะ ดูใกล้กันเลยจ้ะ ดอกวันนี้อร่อยเพื่อนๆ มา มีอีกไหม เราเห็นนะ อึฟ ข้างหลังเรานี่แหละ เพื่อนๆนี่ สามแม่ลูก เดี๋ยวดิ สามแม่ลูก อู้นะ มามา นี่ สองลูกใช่ไหม ก็ เอามาอีก นั่นอีก นู่นอีก เพื่อนๆเห็นไหม นั่น นั่น เขายังไม่เข้ามาแน่เลยตรงนี้ หรือเขาเดินข้ามไปแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าเราเห็นเขามีรอยตัดหมดแล้วอะ มา เอาถุงมาใกล้ๆเลย มาจ้ะเพื่อนๆ ไปเลาะเอาตรงนี้มาก่อน นี่ เอาดอกนี้มาก่อนจ้ะ เพื่อนดูดิ อ๋อ หลายดอกเลยเพื่อนๆ ตรงเนี้ย